อ๋อแต่เจ๊ติดหน้าร้านไว้ 99 อ่ะ ฉันก็เห็นนะเจ๊เมื่อเช้าเจ๊ติดอยู่เลยอ่ะ
อะไรกันฉันน่ะติดไว้อ่ะ999 บาทแกมึนขี้ตาตาฝาดหรือเปล่ายะไม่งั้นนะเดี๋ยวฉันจะเดินไปหยิบให้แกดูก็ได้ นี่ไงล่ะครับคุณน้อง999 บาท
อ้าวเจ๊บอมทำไมเจ๊ถึงได้มาเปิดร้านเองอ่ะ ฉันว่าฉันก็ไม่ได้มาสายนะ เป็นอะไร โปรโมชั่นพิเศษ ยืดดัดทำสี 99 บาท เฮ้ย เจ๊ เจ๊ นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะร้อยวันพันปีลูกค้าต่อ10 บาท เจ๊ยังไม่ให้ต่อ แล้วนี่โปรโมชั่นหน้าร้าน 99 บาท เจ๊คิดอะไรของเจ๊อยู่อ่ะ หรือว่าเจ๊ไม่สบาย เจ๊ปวดหัว เจ๊ตัวร้อนใช่ไหมให้ฉันโทรเรียกรถโรงพยาบาลไหมล่ะเจ๊
โอ๊ ยฉันไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นหรอกเศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีลูกค้าก็ไม่ค่อยมีเงินมาทำสวยฉันก็เลยจัดโปรโมชั่นตอบแทนลูกค้าไงไม่ดีหรอ
ดีๆมันก็ดีนั่นแหละเจ๊ แต่ฉันก็ไม่เชื่อตัวเองอยู่ดีอะว่าเจ๊จะคิดได้ด้วยอะ
อ่ะอีนี่อย่างฉันแล้วเป็นยังไงแกพูดดีๆนะเดี๋ยวแกจะไม่มีงานทำนะยะ
มันก็ไม่ยังไงล่ะเจ๊ ก็แค่ขี้งกชอบเอาแต่ใจชอบเอาเปรียบขี้โกงแล้วก็ชอบด่าคนอื่นไปทั่ว
อ้าอีนี่อีผีบ้าอีผีทะเล
เจ๊อย่าด่าตัวเองสิเจ๊
อี
อ๋อเจ๊งั้นเดี๋ยวฉันไปหลังร้านก่อนนะ ถ้ามีลูกค้าก็ บอกฉันนะจ๊ะบ๊ายบาย
อีนี่นี่ฉันจ้างมาเป็นลูกจ้างนะฉันไม่ได้จ้างมาเป็นแม่กูเคยดูนะฉันทำผมเองเป็นเมื่อไหร่นะฉันไม่จ้างแกไปหรอก
ยืดดัดทำสี 99 บาท เฮ้ย ทำไมราคามันถูกอย่างนั้นนะ อย่างนี้ต้องไปทำซะหน่อยแล้ว ราคาเนี้ย หาที่ไหนไม่ได้แล้วเนี่ย
อ้ายสวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรดีคะ
เออเห็นโปรโมชั่นหน้าร้านนะคะดัดผมทำสี99บาทเลยอยากจะดัดผมอะค่ะ
ได้เลยค่ะคุณลูกค้าเชิญนั่งก่อนเลยค่ะอุ้ยเดินดีๆนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะร้านเรานะคะมีสีให้เลือกเยอะมากเลย้ค่ะดูก่อนนะคะ
โอ ยเยอะจริงค่ะ
นี่ค่ะสีนี้ก็ดีนะคะ
โอ้ โอ้สิ่งนี้ก็สวยค่ะ
ใช่ค่ะอุ้ยอันนี้ก็
ทำแล้วจะเหมาะไหมเนี่ย
อุ้ยเหมาะแน่เลย เสร็จแล้วค่ะคุณลูกค้า เป็นไงบ้างคะ
โอ้ยสวยมากเลยค่ะลอนธรรมชาติมากเลยอะโอ้ยถูกใจอะ นี่ค่ะ100บาทไม่ต้องทอนนะคะ
ขอบคุณค่ะ อ๋อเจ๊99 บาท ลูกค้าให้มา100ไม่ต้องทอน
ว้ายก็เถนยายชี มีที่ไหนกันล่ะคะ ราคาดัดทำสี 99 บาท แค่ค่าน้ำยายังไม่ได้เลยนะคะคุณน้องอุ้ยถ้าราคานั้นน่ะมีหวังร้านเจ๊เจ๊งก็พอดีสิคะ
อ๋อแต่เจ๊ติดหน้าร้านไว้ 99 อ่ะ ฉันก็เห็นนะเจ๊เมื่อเช้าเจ๊ติดอยู่เลยอ่ะ
อะไรกัน ฉันน่ะติดไว้อ่ะ999 บาท แกบึนที่ตาตาฝาดหรือเปล่ายะ ไม่งั้นนะ เดี๋ยวฉันจะเดินไปหยิบให้แกดูก็ได้ นี่ไงล่ะคะคุณน้อง 999 บาท
อ้าวอุ้ย999บาทจริงๆด้วยอุ้ยเจ๊สงสัยฉันจะตาฝาดนะขอโทษนะคะ
อืมไม่เป็นไรล่ะค่ะคุณน้องเข้าใจผิดกันได้เจ๊ให้อภัย
อ๋อ งั้นนี่ค่ะค่าทำ1,000ค่ะอีกบาทหนึ่งก็เป็นทิปแล้วกัน
อุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะคุณน้อง
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
แต่ มันจะเห็นสองคนเลย
แกเลิกสงสัยได้แล้ว ฉันแนะนำให้แกไปวัดสายตาตัดแว่นได้แล้วนะยะ
หรือต้องไปตัดแว่นจริงวะ
อุ้ยถ้าลูกค้าเยอะขนาดนี้นะ เจ๊จัดโปรโมชั่นไปตั้งนานแล้ว
สวัสดีค่ะ
อุ้ยสวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้ทำอะไรดีคะ
พอดีเห็นโปรโมชั่นที่หน้าร้านนะคะก็เลยอยากจะยืดผมสักหน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ โปรโมชั่นยืดผม เดี๋ยวเจ๊แถมทรีทเมนต์ให้นะคะ ผมจะได้นุ่มสลวยสวยเก๋
ขอบคุณนะคะ
เชิญทางนี้เลยค่ะ
ค่ะ ตัวที่สองเนาะ
เอ๋งเตรียมตัวยืดผมให้ลูกค้าด้วย
เจ๊ฉันไม่อยากทำ
นี่คิดดูให้ดีๆนะ พรุ่งนี้ก็จะสิ้นเดือนแล้ว เงินเดือนก็กำลังจะออก แกไม่อยากมีเงินส่งไปให้แม่ใช้หรือไง สวยมากเลยค่ะคุณพี่ เจ๊บอกแล้วไงคะว่ามาทำร้านเจ๊อะไม่ผิดหวังแน่นอน ถูกใจไหมคะ
ถูกใจมากเลยค่ะแล้วเท่าไหร่อะคะ
ก็ราคาโปรโมชั่นทั้งหมดก็ 9,999 บาทค่ะ
ค่ะ
ฮะ 9,999 บาท
เอ๊ะ แกตกใจอะไรนี่ ลูกค้าเขายังไม่ตกใจเลย จริงไหมคะ
จริงค่ะงั้นขอได้บัญชีค่ะ
ได้ค่ะ เป็นพร้อมเพย์นะคะคุณพี่
ได้ค่ะ
062
ค่ะ
932
ค่ะ
3295 ค่ะ
9,999นะคะ
ใช่ค่ะคุณพี่ขา
เรียบร้อยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ ไปนะคะ
เจ๊
อะไร เรียกฉันทำไม
ทำไมเจ๊ทำแบบนี้อะ เจ๊ติดเลขเก้าไว้ตั้งหลายตัว แล้วเจ๊ก็ค่อยๆดึงเทปออกทีละตัว มันจะมากเกินไปแล้วนะเจ๊
นี่อีนี่ แกเป็นคนจ่ายเงินเหรอ แกมีหน้าที่ทำก็ทำไปสิ ลูกค้าก็ยังไม่บ่นสักคำเลย อีกอย่าง ฉันก็รู้นะว่าฉันทำอะไรอยู่ ฉันไม่ได้โง่ และฉันก็รู้เลยนะว่าลูกค้าคนไหนมีปัญญาจ่ายเงินแค่ไหน
มันไม่เกี่ยวหรอกเจ๊ ที่ลูกค้าเข้ามาทำเพราะมันมีโปรโมชั่นเขาถึงทำ แต่ถ้าเจ๊ไปหลอกลวงเขาแบบเนี้ย มันไม่ถูกนะเจ๊
ถูกไม่ถูก แกก็ไม่มีสิทธิ์มาตัดสินฉัน แกอย่ามาพูดให้ฉันได้ยินอีกนะ หึ แกรูดซิปหุบปากแกไปเลยไม่งั้นนะฉันจะเอาเข็มเย็บผ้าเย็บปากแกให้ดู
อ้าวคุณลูกค้า
เอ้า คุณลูกค้าจะทำอะไรเพิ่มเติมเหรอคะ
อ๋อเปล่าค่ะพอดีฉันลืมโทรศัพท์ไว้ อุ๊ยพอดีฉันลืมโทรศัพท์ไว้อะค่ะ
ฉันก็ทำไม่เสร็จลูกค้ายังไม่บ่นสักคำเลย และอีกอย่างนะ ฉันก็รู้นะว่าฉันก็ทำอะไรอยู่ฉันไม่ได้โง่
พอดีเผลอบันทึกเสียงไว้อะค่ะก็เลยรู้ความลับหมดเลย
อ๋อ เสียงอะไรเหรอคะ
ก็เสียงแกไงทำไมต้องมาตอแหลด้วยแกนึกว่าฉันโง่นะถึงไงถึงยอมโอนตังค์ให้แกไป 9,999 บาทอะฉันก็แค่มาลองดูฉันได้ยินคนอื่นเขาเมาส์กันแล้วมันก็เป็นความจริง ฉันก็เลยแกล้งวางโทรศัพท์แล้วกดบันทึกเสียงไว้แล้วมันก็ได้ผลฉันจะเอาคลิปเสียงแกเนี่ยไปแจ้งความ
คุณลูกค้าฉันไม่เกี่ยวเลยนะคะ ฉันโดนอีเจ๊มันบังคับค่ะ เดี๋ยวฉันจะไปเป็นพยานให้นะคะ
อ้าวอีนี่อีงูพิษ ดูสิทุบตีเลย
อะไรเจ๊ ฉันเตือนเจ๊ไปแล้ว เจ๊ไม่ฟังฉันเองอะ
อีนี่อีงูพิษแกหักหลังฉันเหรอ
แกจะไง
เอางี้เลยครับคุณลูกค้าค่ะอย่าให้เป็นเรื่องเป็นราวกันเลยนะคะเดี๋ยวเจ๊จะคืนเงินทุกบาททุกสตางค์ให้เลยนะคะทำฟรีเลยค่ะอย่าแจ้งความเลยนะคะสงสารเจ๊เถอะค่ะ
ถ้าฉันไม่แจ้งความแกก็ไม่สำนึกผิดอยู่แล้ว ยังไงฉันก็จะแจ้งความ
โอ้ยเจ๊สำนึกแล้วนะคะจะให้ทำอะไรอะเจ๊ยอมทุกอย่างเลยค่ะ
งั้นเอาอย่างนี้แกนะไปปิดประกาศหน้าร้านแล้วก็ทางเพจของแกว่าแกจะคืนกำไรให้ลูกค้าแล้วแกจะต้องทำผมให้ลูกค้าฟรีทั้งหมด7วัน
แต่ว่า
ไม่ต้องมาแต่ว่าแล้วแกก็ต้องคืนเงินให้กับคนที่แกโกงเงินไปด้วยในวันนี้
อ๋อก็ได้ค่ะทำก็ทำค่ะ คุณพี่ เจ๊ขอโทษนะคะ
น่าสำนึกแล้วเหรอเนี่ย คืนเงินฉันมาก่อนโอนคืนมา
ก็ได้ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ประกอบอาชีพอะไร สิ่งหนึ่งที่คุณควรจะมีก็คือความซื่อสัตย์ เพราะถ้าหากว่าคุณเป็นคนมีความซื่อสัตย์ คุณก็จะได้รับความซื่อสัตย์ตอบแทน